สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบปะเจอเจอกันกับเย็นจิตปอทีวีกันอีก วันหนึ่งนะคะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เย็นจิตพอทีวีก็จะนำแนวทางที่ได้มาจากทุกหนทุกแห่งให้ท่านนะคะแล้วก็เรียกปู่ย่าสวนธรรมนะคะ แนวทางที่จะออกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็จะลงให้ตามที่ เอฟ ซี ได้ติดตามกันมาเป็นประจำว่ามีเลขใครบ้างใครบ้างเนาะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน แฟนคลับทุกคนค่ะอย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะคะ ยังไงยังไงงวดนี้ก็รู้กันทั้งประเทศเนาะว่าแปดดังระเบิดเปิดเป้อ <laughs> เออถ้าไม่ถ้าเลขวันนี้บนก็ไม่มีแปดล่างก็ไม่มีแปดหงายกันตึ้มเลยนะ โอ้ยหัวสักกระเทียมจิ้นนางว่าน่ะถ้าบ่มีแปดนะวันนี้นะ จังใดก็ขอให้มีแปดเนาะจะได้บ่หัวสักกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่หัวสักทื่อๆก็เจ็บแล้วกันหัวสักกระเทียมจิ้นนี่มันจะบ่คอหักบ่แม่นบ่พี่น้อง มันสิบ่คอหัก แอละแน่ซะบ่ <laughs> มันสิบ่คอหักแอละแน่บ่พี่น้องเนาะคันแม่นเป็นคันนั้นก็จังใดก็ขอให้มาเนาะเพราะว่ามันดังคักดังแน่พี่น้อง โอ้ยดังหลายดังคักดังแน่ดังแท้ๆมันดัง ดังแท้ๆแม่นแปดเด้อพี่น้องบัดนี้ต่อมาก็ดังเลขหนึ่งบัดนี้เอ้า มีแต่ดังๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ดังๆเลขหนึ่ง ดังคักดังแน่เพิ่นว่า ค่ะ เอาดังลงไปเนาะเลขหนึ่งก็ดังพี่น้องเลขแปดก็ดัง เลขศูนย์ก็ดังมาเนี่ยเมื่อเช้านี่เลขเก้ามาแฮงดังคักว่าซั่นนั่งไปตลาดเนาะถามแม่ค้าขายลอตเตอรี่ เขาว่าดังคักดังแน่โอ้ย อันอันใบเดียวสามร้อยพี่น้อง มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเมืองพ้นค่ะเมืองพ้นแล้วก็บัวใหญ่ พี่น้องมาเบิ่งเลย นั่งนี่ เห็นกับตาซื้อมาด้วยตัวเองเนี่ย ใบหนึ่ง พี่น้องสามร้อยบาทโถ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  โอ้พิจารณาเบิ่งแล้วมัน มันแม่นเขามาขึ้นเองบ่ไปรับมาแล้วเขาก็สิรับทอเก่าตัวเนาะแล้วบัดนี้ว่าเลขดังคนหาหลายก็ขึ้นหน้าขึ้นตา ขึ้นก็ขึ้นเป็นตาหน่ายโพดพี่น้อง อ่าสองใบสามร้อยไหมพี่น้อง สองใบสามร้อยก็เท่ากับใบหนึ่งนั่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทใบหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็โถพี่น้องไงเอ้า แม่ยาไพลี่เพิ่นให้มาสี่ศูนย์แปดแล้วก็แปดสาม สี่ศูนย์แปดแล้วก็แปดสามพี่น้องเฮาซื้อ นางมาจับสองตัวให้ก็มีสี่ศูนย์สี่แปด สี่ศูนย์สี่แปดศูนย์แปดแปดสามศูนย์แปดแปดสามสามสี่สามศูนย์แล้วก็แปดแปดเด้อพี่น้องเอ้ย พิจารณาเบิ่งมักจัดขัดเลื่อนผ่านเลยเด้อค่ะเด้อเอาปู่นาโคจ้ะ คลิปนี้เป็นเลขปู่ย่านะคะ เลขปู่ย่าสวนธรรมอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะยังไงยังไง เอฟ ซี ที่เคยติดตามปู่ย่า มาก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะว่าของท่านเข้าบ่อยถูกบ่อยนะคะ เข้าบ่อยถูกบ่อยเลขปู่ย่าสวนธรรมเพราะฉะนั้น ถ้าเรามั่นใจเรามีความศรัทธา ก็ไม่ต้องไปซื้อเยอะแยะมากมายนะคะ หกศูนย์เจ็ดนะคะ หกศูนย์เจ็ด และหกแปดหกศูนย์เจ็ดและหกแปดเด้อพี่น้องเอ้ย ปูหน้าโคเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้จับสองตัวบนล่างมีหกศูนย์หกเจ็ด หกศูนย์หกเจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดหกแปดศูนย์เจ็ดหกแปด เจ็ดแปดแปดศูนย์เจ็ดแปดแปดศูนย์ค่ะพี่น้อง แม่ย่าเขียวอ่อนพี่น้องนี่เลขปู่ย่าเด้อค่ะเด้อ เลขปู่ย่าสวนธรรมค่ะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะให้มาก็จะเหลือ เหลืออ๋อเหลือปู่เจ๊ก เนาะอันนั้นก็ลืมไปเลยมั่วแต่เอาแต่แต่เอา อันจากสำนักอื่นมาลงมาลงเนาะลืม แต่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  แต่ดีดินดินตริลิตริบตริบดีดริดดิดดีดิดดีดิดตริน ปู่ย่าสวนธรรมนะคะคลิปนี้ ปู่สามแปดแปดนะคะอ้าวพี่น้องเบิ้งเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ้งเด้อจ้าพิจารณาเบิ้ง ปู่สามแปดแปดให้มาที่ศูนย์สามแปด เลขล่างก็คือแปดหกนะคะ บนล่างก็มีศูนย์สามศูนย์แปดสามแปด แปดหกสามแปดแปดหกหกสามศูนย์หกหกสามศูนย์หกค่ะ เลข ปู่เกี้ยงนะคะ เลขปู่เกี้ยงเด้อพี่น้อง เลขปู่เกี้ยงให้มาที่หกอ่ะที่แปดหกเจ็ดนะคะ แปดหกเจ็ดแล้วก็เก้าหกพี่น้อง แปดหกเจ็ดแล้วก็เก้าหกนะคะมาจับสองตัวบนล่างก็จะได้แปดหกแปดเจ็ด แปดหกแปดเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดหกหกหกเจ็ดแล้วก็เก้าหกนะคะ อืม นั่นเลย อ้าว โอ้ยหัวตะหัวตะไข่ตะหนาวบ่ค่อยได้เฮ็ดสูตรพี่น้องเอาอันนี้ เราก็มาดูกันนะคะว่าเลขปู่เลขย่าได้มากี่ปู่ กี่ย่านะคะ ก็จะมีหกเจ็ดเก้าหกแล้วก็เก้าแปดเก้าเจ็ดนะคะมีมาอีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องนั่งหาเบิ่งก่อนว่าปู่ย่าเพิ่น ให้มาจักปู่จักย่าแล้ว อ๋อค่ะพี่น้อง นะ นั่งนับกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนับก่อนนะคะเอา อ่ะปู่เกี้ยง ปู่สามแปดแปด แม่ย่าเขียวอ่อน ปู่นาโค แม่ย่าไพรีนะคะโอ้สงสัยนั่งหยิบมาหมดก็นอน อืมน่าสิ น่าจะหยิบจากห้องมาบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ค่ะ มันก็ได้เอาเลขปู เอาเลขปู <coughs> ขอโทษจ้ะ ตั้งเอาเลขปูห้าเอ้ยปูสี่ห้า ร่วมกับเลขอัน ปูยาสวนถ้ำด้วยพี่น้องเพราะว่ามันบ่เต็ม บ่ครบบ่ครบสิบนาทีพี่น้อง อันนี้นะ ค่ะ เลขปู่สี่ห้านะคะวิ่งบนสองนะคะวิ่งบนสอง แล้วก็วิ่งบนสองนะคะจะมีศูนย์ห้าสองสองห้าศูนย์ ศูนย์สองห้าสองและห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองห้าสองและห้าศูนย์นะคะสองตัวสามตัวก็มีศูนย์ห้าสองสองห้าศูนย์ เลขซองนะคะเลขซองปู่สี่ห้าวิ่งบนห้ากับสาม วิ่งบนห้ากับสามนะคะ วิ่งล่างเลขประมูลวิ่งห้ากับศูนย์ห้าวิ่งห้าศูนย์นะคะ รวมแล้วก็คือวิ่งสองวิ่งศูนย์วิ่งห้านั่นแหละค่ะแต่เลขเลขดับขาดก็จะมีแปดกับสี่กับหนึ่ง แปดสี่หนึ่งดับขาดปู่สี่ห้านะคะดูว่าเลขดังๆเนี่ยดับหมดเลยของปู่สี่ห้าเราก็มาดูมาลุ้นกันว่า วันหวยออกคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ จะดับอยู่ไหมแปดกับสี่กับหนึ่ง ปู่ท่านเขียนมาเลขดับขาดก็คือแปดสี่หนึ่งนะคะเอาขอให้ท่านพิจารณาดูเนาะขอทุกท่านโชคดีนะคะ